ค่ะเกาะล้านวันนี้เราจะไปเกาะล้านกันนะ นี่ อะไรนะ มีรถกอล์ฟมารับ <laughs> เศรษฐีไง เศรษฐีเว้ย เราไม่ใช่ธรรมดาไง <laughs> นั่งดีๆ นางหล่นกูจะขำกลิ้ง
ฉันไม่หล่นอยู่แล้ว
นี่
โอ้ย
<laughs>
เย็นจังเลย
จองมาเป็นชื่อใช่ไหม
ไม่ได้จอง
ผมส่งได้แค่ข้างหน้านี้นะครับ
ครับ
ทริปเกาะล้านทริปเกาะล้าน อุ้ยมะพร้าว คนเยอะมากวันนี้ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์นะคะ คนเยอะมากนั่นพี่อินเดียก็มา <laughs> คนเยอะมาก คนเยอะมาก อ้าวเธอไม่อยากถ่ายพัทยาซิตี้เหรอจ๊ะนุ่นอ่ะ เหมือนฮอลลีวูดเลยมึงนุ่นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่
<laughs> กูคิดว่าอยู่ฮอลลีวูด เดี๋ยวเราจะขึ้นสปีดโบ๊ทไปกันค่ะ สปีดโบ๊ท อุ้ยทัวร์อินเดียมา มาแล้วใช่แหละของเรา รอลงเรือ
ฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะเธอ
เอ้า